ทุกๆช่วงนะครับเราจำเป็นที่จะต้องทานไขมันเข้ามาอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยไขมันเนี่ยจำเป็นมากที่เราจะลดไขมันหรือแม้กระทั่งสร้างกล้ามเนื้อนะครับผม โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงสารอาหารที่เป็นไขมันที่ดีที่เราควรจะได้ทานเข้าไปนะไม่ว่าคนที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้อหรือลดไขมันทุกๆช่วงนะครับเราจำเป็นที่จะต้องทานไขมันเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าเป็นไขมันที่ดีนิดนึงไม่ใช่เป็นไขมันที่มาจากของทอดของผัดอะไรพวกนี้นะครับซึ่งไขมันนะครับในหนึ่งหน่วยบริโภคของมันเนี่ยคือไขมัน1กรัมเนี่ยให้พลังงาน9แคลอรี่ซึ่งหมายความว่าไขมันเนี่ยมันจะให้พลังงานเราค่อนข้างดีเยอะมากๆสมมติคนที่อยากจะสร้างกล้ามเนี่ยไขมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะเพราะว่ามันให้พลังงานเราเยอะมากทำให้เราสามารถที่จะทานพลังงานเข้าไปได้ถึงได้ง่ายมากๆนะครับผมแต่สำหรับคนที่ลดไขมันอยู่เนี่ยไขมันก็ยังมีความจำเป็นนะครับไม่ใช่ว่าเราลดไขมันแล้วเราจะไม่กินไขมันเข้าไปเลยนะมันไม่ได้นะเรายังคงที่จะต้องกินไขมันเข้าไปเพื่อที่จะรักษาระดับฮอร์โมนต่างๆร่างกายเราให้ดีมากขึ้นรวมถึงพวกข้อต่อต่างๆร่างกายเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องใช้ไขมันทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดเราไม่ทานไขมันเข้าไปเลยเนี่ยร่างกายเรามันก็จะห่วงไขมันยิ่งกว่าเดิมอีกทำให้เราลดไขมันไม่ได้ครับเพราะงั้นไขมันควรจะกินแล้วก็เลือกไขมันที่ดีนะครับผม มาครับในอย่างแรกเลยที่ผมแนะนำนั่นคือในส่วนของปลาแซลมอนนะครับผมปลาแซลมอนเนี่ยมันมีทั้งโปรตีนรวมถึงมีไขมันที่ดีด้วยโดยเฉพาะโอเมก้า3นะครับผมซึ่งแซลมอนนะผมแนะนำให้กินทุกๆสัปดาห์นะครับเป็นวันเว้นวันเลยก็ได้นะครับแต่ว่าใน1วันเนี่ยกินแค่1มื้อพอเพื่อที่ได้รับไขมันที่ดีเข้าไปแล้วก็ได้รับโอเมก้า3เข้าไปด้วยนะส่วนในวันอื่นเนี่ยเราสามารถที่จะทานในส่วนอาหารเสริมที่เป็นโอเมก้า3ก็ได้นะเพราะว่าแซลมอนเนี่ยดีมากพอกินเข้าไปเนี่ยได้ทั้งไขมันทั้งโปรตีนแล้วก็เป็นไขมันที่ดีมากๆนะครับเหมาะกับทุกคนและก็ทุกช่วงนะอยากสร้างกล้ามหรือลดไขมันทานได้เลยนะครับแซลมอนอันนี้แนะนำมากนะครับผมส่วนต่อไปอันที่2นั่นก็คือไข่ไก่นะครับผมไข่ไก่เนี่ยผมแนะนำให้กินทั้งใบเลยนะครับทั้งไข่ขาวและก็ไข่แดงซึ่งวิตามินหลักๆของมันเนี่ยอยู่ที่ไข่แดงนะครับคือไข่แดงมีประโยชน์มากอย่าได้เขี่ยทิ้งเลยครับแล้วก็แหล่งของไขมันทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในไข่แดงเช่นกันนะครับไข่ขาวเนี่ยจะมีโปรตีนล้วนๆนะครับแต่ไข่แดงเนี่ยอุดมไปด้วยสารอาหารทั้งหมดทั้งโปรตีนวิตามินต่างๆอยู่ในไข่แดงทั้งนั้นเพราะงั้นไข่เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆผมแนะนำเลย1ฟองเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 80-90 แคลอรี่นะครับได้โปรตีนสูงไขมันก็สูงเช่นกันนะครับหาทานได้ง่ายแล้วก็เอาไปทำได้หลากหลายเมนูมากๆผมแนะนำให้ทานไข่วันหนึ่งเนี่ยประมาณ4ฟองเนี่ยได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูงหน่อยเนี่ยก็ลดปริมาณของไข่แดงลงมาหน่อยก็ได้แต่ถ้าเกิดคนปกติเนี่ยทานเข้าไปเลย4ฟอง5ฟองเนี่ยไม่มีปัญหานะส่วนตัวผมทานประมาณ4ฟองทุกวันนะครับค่าคอเลสเตอรอลต่างๆในเลือดของผมในร่างกายของผมเนี่ยปกติมากๆนะครับไข่ไก่แนะนำมากๆนะครับผมโอเคต่อไปจะเป็นพวกถั่วต่างๆนะครับมีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับผมก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับทานได้ต่อไปเป็นถั่วลิสงนะครับอันนี้ราคาถูกทานได้เหมือนกัน อันต่อไปก็จะเป็นแมคคาเดเมียนะครับทานได้นะครับต่อไปเป็นพิทาชิโอนะครับดีมากแล้วก็อีกอันหนึงเป็นแอลมอนด์นะครับก็ยังมีถั่วอื่นอีกนะครับโดยเฉพาะเป็นถั่วเปลือกแข็งต่างๆเนี่ยคือทานได้หมดนะครับพวกถั่วเนี่ยมันเป็นไขมันที่ดีมากอุดมไปด้วยทั้งโปรตีนและก็ไขมันที่ดีนะครับผมแนะนำให้ทานถั่วเนี่ยทุกวันเลยนะวันหนึ่งอย่างน้อยประมาณสัก30 กรัมนะครับดูนะถ้าเกิด30 กรัมเนี่ยจะได้แคลอรี่ประมาณ190 แคลอรี่นะครับได้ไขมันอยู่ประมาณ15 กรัมซึ่งถั่วพวกนี้จะให้พลังงานที่พอๆกันหมดนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้เลยพวกถั่วพวกนี้มันมีวิตามินเยอะมากวิตามิน B ธาตุเหล็กต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับผมแนะนำนะให้ทานถั่วพวกนี้เป็นประจำแล้วก็ยันคือมันทานง่ายแค่30 กรัมเองอ่ะเราได้มาแล้วประมาณ190 แคลอรี่นะครับผมคนที่อยากสร้างกล้ามเนี่ยจะได้แคลอรี่ที่แบบง่ายมากๆแน่นอนนะครับและมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากๆนะครับอีกอันหนึงจะเป็นเนยถั่วนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับพวกถั่วแหละแต่อันนี้ก็กลายเป็นเนยซึ่งมีความเหลวทานง่ายมากขึ้นซึ่งผมแนะนำว่าเอาไปทากับพวกขนมปังง่ายมากทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกินแคลอรี่เข้าไปได้ง่ายมากนะเมื่อไปอยู่กับขนมปังเนี่ยยิ่งกินง่ายเข้าไปอีกยิ่งมีการเพิ่มกล้วยหรือเพิ่มผลไม้เข้าไปยิ่งกินง่ายเข้าไปอีกนะครับ1หน่วยบริโภคประมาณ15 กรัมหรือ1ช้อนโต๊ะเนี่ยให้แคลอรี่ประมาณ90 แคลอรี่ถ้าเกิดเรากิน30 กรัมมันก็เท่ากับถั่ว1ถุงหรือถั่ว30 กรัมเลยนะครับเหมือนกันเลยสำหรับหน่วยบริโภคมันเนี่ย15 กรัมเนี่ยให้ไขมันอยู่ที่7 กรัมรวมถึงให้โปรตีนประมาณ3 กรัมด้วยนะครับเนยถั่วเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆซึ่งก็มันก็มีหลายๆรูปแบบนะมันมีทั้งเนยถั่วลิสงเนยถั่วแอลมอนด์อะไรเงี้ยมีเพื่อนๆเลือกได้หมดนะครับผมแล้วก็มีทั้งแบบหยาบแบบละเอียดได้หมดมันให้แคลอรี่เราได้ง่ายมากแล้วก็อย่างหนึ่งมันมีประโยชน์มากๆเช่นกันแต่ก็ดูอย่างหนึ่งคืออย่าให้มันผสมน้ำตาลเยอะเกินไปนะเพราะน้ำตาลเนี่ยมันจะมีผลต่อร่างกายเราพอสมควรนะครับแต่ไขมันเนี่ยที่กินในปริมาณที่พอดีเนี่ยเยี่ยมมากๆนะครับส่วนต่อไปอีกอันหนึ่งจะเป็นในส่วนของไขมันนะเป็นน้ำมันเลยนะทีนี้เนี่ยก็คือมีทั้งแบบ extra virgin olive oil นะอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปราดพวกน้ำสลัดต่างๆหรือทานสดๆได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงจะเป็นแบบ olive oil ธรรมดาหรือเป็นพวก extra light เนี่ยที่มันมีสีที่อ่อนลงนะที่สีอ่อนลงเนี่ยก็คือหนึ่งเลยคือสารอาหารของ olive oil หรือน้ำมันมะกอกเนี่ยมันลดลงนะครับสีเขียวเนี่ยมันคือน้ำมันมะกอกแบบ 100% นะครับมีน้ำมันมะกอกล้วนๆนะครับคุณค่าสารอาหารมันเยอะมากนะครับช่วยให้ประโยชน์เราได้เยอะมากๆแต่ว่าเป็นสีเหลืองเนี่ยคุณค่าของสารอาหารเนี่ยมันจะน้อยลงแล้วเพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปผ่านความร้อนได้แต่แบบสีเขียวเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบไม่สามารถผ่านความร้อนได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผ่านความร้อนเนี่ยคุณค่าสารอาหารมันจะหายไปทันทีนะครับผมแต่แบบสีเหลืองเนี่ยหรือว่าที่สีมันอ่อนลงมาแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะผ่านความร้อนได้เอาไปทำพวกผัดพวกทอดต่างๆได้นะครับแต่ว่าควรจะใช้ในปริมาณที่พอเหมาะด้วยนะครับผมแต่ว่าพวกนี้พอผ่านความร้อนเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนคุณค่าของสารอาหารนะมันยังมีประโยชน์อยู่แต่ว่าประโยชน์ก็ไม่สามารถเทียบเท่ากับ extra virgin ได้นะครับเพราะงั้นก็เลือกเอาตามความเหมาะสมนะถ้าอยากจะกินดิบเลือกสีเขียวนะครับถ้าอยากจะเอาไปผ่านความร้อนไปทำอาหารเนี่ยเลือกเป็นสีเหลืองพลังงานของน้ำมันมะกอกเนี่ยหรือว่าเป็นน้ำมันธรรมดาน้ำมันถั่วเหลืองธรรมดาเนี่ยมันให้พลังงานเท่ากันหมดเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างคือคุณประโยชน์ของมันมากกว่านะครับผมแต่พลังงานของมันนะในพวกนี้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับให้พลังงานอยู่ที่ 120 แคลอรี่ช้อนหนึ่งเนี่ยให้ 120 แคลอรี่นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปทำอาหารเนี่ยควรที่จะระมัดระวังตรงนี้นิดนึงนะใส่ให้มันพอดีหรือถ้าเกิดเราได้นับแคลอรี่ทั้งวันเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆและ1ช้อนเขาเนี่ยจะให้ไขมันอยู่ทั้งหมดประมาณ 14 กรัมหรือเกือบเท่ากับถั่วเลยนะครับผมสมมติเราไปทำอาหารครั้งหนึ่งเนี่ยก็ใส่สักประมาณ 1 ช้อนชาเนี่ยทั้งวันกินประมาณ 1 ช้อนโต๊ะก็เพียงพอนะคนที่อยากจะกินดิบเลยเนี่ยก็วันละ 1 ช้อนโต๊ะก็พอนะครับผมพวกน้ำมันมะกอกเนี่ยแนะนำมากๆยิ่งสำหรับคนที่อยากจะสร้างกล้ามนะถ้าเกิดขาดแคลอรี่อยู่แล้วก็วันนี้ยังกินไขมันได้น้อยอยู่ผมแนะนำนะให้เสริมน้ำมันมะกอกเข้าไปอาจจะกินดิบเข้าไปเลยก็ได้นะครับช่วงก่อนหน้านี้นะผมทำเนี่ยผมก็มีการกินน้ำมันมะกอกดิบไปเลยบ้างนะเพื่อที่จะให้ได้ไขมันที่มากพอที่จะช่วยให้ระดับฮอร์โมนผมเป็นปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะลดไขมันได้ดีแล้วก็อย่างสมมติว่าช่วงสร้างกล้ามจะได้พลังงานจากพวกไขมันพวกนี้เนี่ยเข้าไปได้อย่างเพียงพออีกด้วยแล้วก็ทุกๆอย่างในนี้มันเป็นอะไรที่ผมตัวผมเนี่ยมองว่ามันทานง่ายมากแล้วก็มันอร่อยรวมถึงให้พลังงานที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเหมาะมากที่จะกินในช่วงสร้างกล้ามเราสามารถที่จะสร้างกล้ามได้ง่ายมากๆผมเคยลดไขมันมาครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยคือผมเนี่ยไม่กินไขมันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับพอมาถึงช่วงหนึ่งเนี่ยไขมันผมมันไม่ลดลงเลยนะครับมันยังตันแบบนั้นนะครับส่วนหนึ่งเกิดจากว่าที่ผมไม่ได้กินไขมันเลยแต่เมื่อผมกลับมากินไขมันกินถั่วกินน้ำมันมะกอกอะไรเพิ่มเข้าไปเนี่ยไขมันผมกลับลงแบบอย่างดีมากๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยไขมันเนี่ยจำเป็นมากที่เราจะลดไขมันหรือแม้กระทั่งสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมนี่คือ 5 อย่างของไขมันที่ผมแนะนำนะครับไม่ว่าคนที่อยากจะสร้างกล้ามหรือลดไขมันสามารถทานได้นะครับค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายแน่นอนนะครับผมปิดท้ายนะครับตอนนี้TooM Style เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือเป็นเสื้อกล้ามและก็เสื้อยืดนะครับมีตราโลโก้ TooM Style อยู่ที่อกด้านซ้ายนะครับส่วนเสื้อยืดเนี่ยมีสัญลักษณ์ของ TooM Style อยู่ด้านหลังด้วยนะครับผมเนื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะบางเบาและก็ยืดได้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะที่ LINE @toomstyle หรือว่าเว็บไซต์ toomstyle.com ก็ได้นะครับผมโอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย